ให้เสียงภาษาไทยโดย FRAME ทีวี ไงนะทุกคนวันนี้จะมาจะมาสอบ ทำเค้กกันนะทุกคน เย่เย่ง่ายมากฉันเตรียมอุปกรณ์มาแล้วล่ะนี่แน่ ง่ายจากนั้นเลย มากันเลย เอา เนี่ยเค้กของฉันกันไม่ใช่ ถุงว่า creeper พยายามไม่ดีที่สุด อย่ามองแถวนี้นะ creeper นี่เดี๋ยวอะไรเบิดยัดปากเลย อ่าหมดเวลาแล้วนะทุกคน ได้เวลาเอาผลงานมาโชว์กันแล้ว นี่ของผมครับ นี่ โอ้ดีเลยอะไรอะไรอะ เฮ้ยอ๋อดีกว่าตรงที่มีตรงที่มีอะไรไม่รู้ติดอยู่ด้วยนะ นี่ของผมครับโอ้ดีมาก creeper ผมเฮ้ยนายอะไรอะ ของนายดีกว่าตรงที่เป็นคุกกี้ฮะ เฮ้ยนายสร้างแก้วมาทำไมอะเยลลี่คุง อาเกตโดยนักเรียนคนที่ตกก็อย่าลืมซื้อผัดกะเพรามาเลี้ยงครูด้วยนะ อ่าก็จบไปแล้วนะสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ในคลิปวิดีโอนั้นก็อย่าลืมจะกดไลค์หรือกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับพูดเร็วเกินไหมเนี่ย ก็มีคำคมดีๆฝากกันด้วยนะครับ สุขเท่า